วันนี้ที่จะคุยเรื่องสุขภาพนะครับมีแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านนะครับขอต้อนรับอาจารย์วิโรจน์ ตั้งวาณิชย์และคุณยะนันทพรอินถาวรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
อาจารย์สวัสดีค่
สวัสดีอาจารย์
วันนี้ยังซิงเจียอยู่อีได้อ
ะ
ได้อยู่
ยู่นะครับ
ได้อยู่อ๋อได้
แน่นอน
ตั้งแต่
อยู่
ธรรมเนียมปฏิบัติการในโบราณเป็นธรรมเนียมนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สามารถซิงเจียอยู่อีได้1 เดือน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อย่างปีนี้เนี่ยก็ซิงเจียอยู่อีถึงวันที่
ซินเจียอยู่อี
16มีนาวันสุดท้าย
อ๋อเอาคือตั้งแต่วันเที่ยวสุดท้ายนะ
16 กุมภา
อ่า
จนถึงเดือนมีนาเลย
16มีนาพอ17 ปั๊บก็เลิก
ครับผม
อืม
ละทั้งนี้
ครับผม
อืม
หัวเลิกหัวปีอาจารย์วิโรจน์ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่สุขภาพ69แล้วได้อย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไง
ก็เพราะว่า
69
เจอถั่งเช่ามาถั่งเช่าช่วยอาจารย์วิโรจน์เนี่ยแข็งแรง
ครับ ครับ
นะครับตอน65นี่ไม่แข็งแรง
อ่า
ไม่
อยู่ดีๆนี่มันหายไปเลยนะแรงเนี่ยมันเหือดไปเฉย
วูบไปเลยเหรอคะ
หัวนี้ลำบากเลยนะเนี่ย
ๆเหมือนกับเรานั่งรถแล้วก็เหยียบอะไรไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
แบตหมด
แบตหมดก็วิ่งไปหาหมอหมอก็ตรวจ everything เรียบร้อยหมดน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีความดันไม่มี
เอ้า
แล้วหมอเขาก็เคาะเลยอาจารย์ครับอาจารย์ก็คือเข้าวัยทองแล้ว
แล้วเป็นอะไร
ไม่แต่ว่าไวทองมันก็ไม่น่าจะหนักแบบของอาจารย์นะคืออยู่ดีแบบหมดลงหมดแรง
อ๋อ เป็น
เพราะว่า
เลยอะ
บางคนหรือเปล่า
อาจารย์เนี่ย เป็นเพราะตลอดชีวิตมาเนี่ยแข็งแรงมาตลอดชีวิตแล้วก็แบบโลดแล่นอยู่ในยุทธภพตลอดชีวิต
ค่ะ
ใช้แรงเยอะ
อืม
ไม่เคยไปดูแลเขาเลยนะไปทัวร์ไปโน่นไปนี่ใช่ไหมครับเราใช้เขา
ค่ะ ค่ะ
over ไปละ overload นะเพราะ
อ่าใช่ใช่เป็นอย่างเดียวที่ไม่เคยแบบว่ามาสะกิดบอกเราเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
ไม่มี
ฉันเหนื่อยเหมือนกันนะเขาไปไหนเราจะไปไหนเขาก็ไปด้วย
ค่ะ
ถูกต้อง
ร่างกายเนี่ย
ไปด้วยตลอด
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เลยแล้วก็ลงแรงเต็มที่ตลอด
ถูกต้อง ใช่ทั้งนี้
ครับ
ค่ะ
หมอก็ไม่ได้ให้ยาเลยนะให้แต่วิตามินให้แต่อะไรมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลับบ้านก็กินไข่สุดฤทธิ์กินนมสุดฤทธิ์กินวิตามินสุดฤทธิ์ก็นึกไม่ได้ละเพราะเราอยู่ตัวคนเดียว
ค่ะ
เราก็ต้องรีบกู้เราขึ้นมาเมื่อเราจะกู้เราต้องมีองค์ความรู้ทีนี้องค์ความรู้ในตัวอาจารย์วิโรจน์ไม่ใช่อื่นไกลเลยยี่ห้อนี้ต้องเรื่อง
ครับ แน่นอนเป็นยุโรปแน่ๆ
<laughs> ต้องเป็นเรื่องจีนนะครับ
ไม่ใช่ทางภาษาจีน
<laughs> จีน
ก็ต้องรีบงัดขึ้นมาเลยจีนศึกษานะเนี่ยหนังสือ
อ่ะ
จีนศึกษาเหรอคะ
เล่มนี้ นี่คือจีนศึกษานะครับก็คือจงอีสือเหลียวก็คือบริโภคบำบัดแบบจีนหมอแม่จีน
อ๋อหมอแม้ที่เขาทำแบบนี้กันเนี่ยเขาจะ
อ๋อใช่ใช่
นี่แหละให้บริโภค
ฟังชีพจร
แล้วสุขภาพจะดีพอเสร็จปั๊บก็เปิดขึ้นมาแล้วในนี้บริโภค5ประการเลย1โอชาโภชนากินให้อร่อยนะครับ
ครับ
อร่อย
2พรรณนามัยโภชนากินให้แข็งแรง
ค่ะ
อ่า
3อโรคากินป้องกันโรค
โอ้ดีมาก
4เป็นโอสถโภชนาละกินเป็นยาละ
ครับ
อือฮึ
5มงคลโภชนากินให้เป็นสิริมงคล
อ่า
อืม
อย่างที่อาจารย์ว่าต้องกินอะไรยาวๆกินหมี่ยาวๆจะ
อ๋อมียาว
ได้อยู่ต่อยาว
อยู่ต่อยาวๆแล้วอาจารย์เน้นตรงไหนตอนนั้น
ๆก็เน้นข้อ2เพราะเราจะต้องเอา
ข้อสอบ
พลานามัยของเราคืนมาให้ได้
ๆกลับมาให้ได้เรียกพลัง
อ่า
พอเสร็จปั๊บก็คุยต่อละก็คุยต่อลงไปละถ้าเราแข็งแรงนี่สมุนไพรที่แข็งแรงนี่มีร้อยร้อยพันพันตัวเลยก็หยิบ1ตัวขึ้นมาถั่งเช่านะครับถั่งเช่าเนี่ยตัวเนี้ยรักมากเลยเพราะ
ค่ะ
อืม
ได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่า
ทำไมต้องรักมากคะ
พ่อสมัยก่อนเนี่ยฮ่องเต้ถึงบวยได้นะ
ฮะ
หายากนะถั่งเช่าอ่ะ
มันยากมากใช่ใช่ใช่
ฮ่องเต้เท่านั้นเหรอคะ
เออ
พอเสร็จปั๊บก็ศึกษาต่อลงมาอีกเขาบอกว่าอ๋อถั่งเช่าเนี่ยบำรุงตับไตหัวใจม้ามปอดแล้วถ้าเผื่อ
ตับไตหัวใจม้ามปอด
อ๋อ
ถ้าตับไตหัวใจม้ามปอดเราแข็งแรงเราก็จะแข็งแรง
ถั่งเช่าคืออะไรหลายคนเคยได้ยินแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็คือสมุนไพรที่หน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้า
เนี่ยอาจารย์หนูจะงงคำนี้ว่าหน้าหนาวเป็นหนอนหนอนที่ว่าเนี่ยคือก็เป็นพืชแต่คล้ายหนอนหรือเป็นตัวหนอนจริงๆฮะ
นอนกระดึบกระดึบนี่เลยแหละ <laughs> เป็นนอนที่เป็นสัตว์ฟังนะครับเออใจหยุดก่อน
จริง
ก็คือสมุนไพรที่ฟ้าดินสร้างมาชนิดเดียวให้เป็นทั้งสัตว์และเป็นทั้งพืช
อ่า
แล้วก็จะมีวงจรสลับกันเขาจะวงจรสลับกันเป็น
อันนี้ได้
เขากินกันไปกินกันมา
ฤดู
ไม่ที่หนูจำ
อยู่
ใช่
มาตลอดนะคืออ๋อเป็นที่ได้ยินมารากไม้ที่คล้ายหนอน
ไม่นอนเลย
ไม่เคยรู้เป็นตัวตัวเนี่ยเหรอ
กระดึบกระดึบนี่เลยแหละ
ใช่
นี่แหละนะครับ
นี่ไง
หน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อน
เป็นหญ้าเพราะฉะนั้นเขาถึงจะมีพลังเยอะมากก็กล้าที่จะมาออกรายการละเมื่อก่อนไม่สามารถขับรถมาได้นะไปไหนก็นั่งแท็กซี่นะจะมานั่งคุยกับวิลลี่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องซบอย่างนี้เลย
โอ้ตายตายแล้ว
นี่ความลำบากเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ขนาดว่าทานถั่งเช่าแล้วนะยังซบอยู่เลยดูสิ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เออ
พอเสร็จแล้วก็ไปทัวร์พอทัวร์เสร็จก็ไปเดินมา10
ค่ะ
กิโล
นี่ไปทวนเนี่ยบางคนอาจจะนึกว่าไม่เหนื่อยนะเหนื่อยมาก
ฮะ
เหนื่อยมากโดยเฉพาะจีนเดินใน10
นะ
กิโลเมื่อ
จีนนี่ไม่มีอะไรที่ไม่ต่ำกว่า10 กิโลเลยใช่ไหมอาจารย์แต่เราจะเดินขึ้นบันไดนี้เพื่อความมงคลขึ้นไปบนเขานั้นโอ้
ใช่
อือ
โห
โน
หือ
ขึ้นกันเข้าไปเดิน
นั่นแหละนั่นแหละ
กำแพงเมืองจีนอย่างเงี้ยเหรอ
กันเยอะ
เมื่อเรามีกำลังเรามีพลังแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมองซ้ายมองขวาละคนรอบข้างเราเนี่ยก็ยิ่งปัญหาเยอะคุณครูคนนี้เป็นต้นนี่คือคุณครูนะ
ครับ
คุณครู
คุณครู
ค่ะ
คุณครูเลย
ค่ะคุณครูสอนวิชาอะไรคะ
สอนเด็กอนุบาลค่ะ ทุกวิชาเลยค่ะ
อ๋อน่า
แต่
อ๋อเป็นเด็ก
รัก
คุณครูเล่าเลยคุณครู
อนุบาลก็ต้อง
คุณครูจิตใจดี
เป็นอะไรมา
ค่ะก็ไม่
ไม่
เกิดอะไร
สบาย
สบาย
ขึ้น
ไม่สบาย ก็ตอนกลางคืนก็ตื่นบ่อย ไปเข้าห้องน้ำบ่อยอะค่ะแล้วก็เวียนหัว
ครับ
แล้วก็พอตอนเช้าตื่นมาเนี่ย ปรากฏว่ามันมีมดอยู่บนขอบ ของโถส้วมเพราะ
ฮะ
ขอบโถส้วม
บ้านเราไม่
เป็น ไม่มีเสียงนี่
แปล
มีแปลก
กใจว่าทำไมปกติ
ใช
มด่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะมาเดินอยู่ขอบ
มด ตาไม่ได้ฝาด
บนมากินน้ำตาล
ตาไม่ได้ฝาดมดมากินเหมือนมากินน้ำตาล
มดมากินน้ำตาลฉี
อ๋อ
่หวาน
ที่ฉี่เราไว้ พอต่อจากนั้นมา หลังจากนั้นมาก็ไปกวาดบ้าน
ครับ
ได้ยินเสียงดังพรึบ หันไปข้างหลังไม่ใช่นะคะ นึกว่ามีหน้าต่างปิดแต่เปล่าค่ะ เหมือนแบบ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น แต่มันเหมือนมีน้ำตาแบบไหลมาที่ตาเรา แต่เราก็ไปเอาทิชชู่มา ไม่มีค่ะ ไม่มีน้ำตาไหล
ยังไม่เคยตรวจสุขภาพอะไรเลยนะคุณครูนะ
ไม่เคย
แล้วก็อยู่ดีก็เริ่ม
โอ้ย
มาจากมดขึ้นก่อนแล้วก็ฟึบนั้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
น้ำตาลมันสูงไง
แล้ว
ก็วันรุ่งขึ้นไปหาหมอ ก็ไปเข้าเครื่องทุกอย่างเลย ปรากฏว่ามองไปที่จอมีแต่เลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
ที่ผลออกมาเหรอ
คือ
ที่ผลออกมาที่จอ
คะ
เพราะว่าหนึ่งน้ำตาลเกือบ300
น้ำตาลสูงมาก
สูงมากแล้วก็ความดัน280กว่า
โอ้โห้
โอ ย
หมอบอกว่าต้องเลเซอร์ทันทีไม่งั้นตาบอดแน่นอน
เลเซอร์อะไรคะเลเซอร์ดวงตาเพื่อที่จะ
เลใช่ เพื่อจะให้มันมองเห็น
โอ้หมาย
ทำยังไงเลเซอร์
เลเซอร์ก็มีเงินไป 3,000
ครับ
ไม่พอแน่นอนเพราะยังไงแค่ 3,000 บาท ไม่พอ
เลเซอร์เท่าไหร่คะคุณครู
ยังไงก็ต้องเลเซอร์ก็แต่ละครั้งก็บางครั้งก็เกือบ 20,000 นะ ใช่ค่ะ
นี่เงินเก็บมาทั้งหมดในชีวิตของคุณครูคนหนึ่งเนี่ยมันจะหมด
โอ้ตายแล้ว
ใช่
ไปกับการเลเซอร์ทันทีเลยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งใครจะรู้ว่า วันนี้เราต้องมาจ่ายเงินจำนวนเนี้ยแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่จ่ายก็ไม่ได้มันคือ
ใช่เพราะเลเซอร์เสร็จหมอเลเซอร์เลยพอเลเซอร์กลับไปบ้าน การที่เราจะทำตัวเราเนี่ยคือหนึ่งการเดินการนอน ทำอะไรการลุกก็ต้องช้าลง
ต้องช้าลง
นอนก็นอนหัวสูงถ้านอนหัวต่ำเงี้ยเลือดออกค่ะ
ฮะ
อืม
เลือดออกในตาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องนอนหัวสูงไว้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเลือดออกอยู่แล้ว
เราไปเลเซอร์มา ใช่แล้วเราไปเลเซอร์มาอยู่แล้วใช่
เราไปเลเซอร์อีกเพราะฉะนั้น
แล้วมือไม้จ่าไหมเออ
ต้องเฉียงเฉียงหน่อย
โอ้ยนอนไม่ทรมานหรอกมันหลับยากเนาะ
ใช่ ก็เอ๊ะทำไมนะถึงเป็นแบบนี้เครียดมากเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเจอหลาน
ครับ
หลานก็นั่งคุยให้ฟังว่า ก็ใช้ถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์สิ
ครับ
อันนี้หลานเป็นคนบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คุยกันว่าแบบเนี่ยเราเป็นอาการแบบนี้นะทำไมอย่างนี้เขาก็เลยแนะนำ
หลานแนะนำ
ให้เราลองใช้ดูปรากฏว่า
อืม
คือเสริมไปด้วยกับยาที่คุณหมอให้
ใช่ ค่ะก็กลับมาก็ใช้เลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
ไม่เวียนหัว เข้าห้องน้ำก็น้อยลง นอนหลับสบายมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วยังไงก็ต้องพักผ่อนให้พอเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมและ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช้หนักเหมือนกันถูกไหมคุณครู
ใช่ ต้องพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารเยอะๆมี
อ๋อนั่นก็คือถ้าเกิดว่าจะทานถั่งเช่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะก็คือ1ถ้าร่างกายเรายังไม่สบายอยู่ป่วยอยู่ก็ต้องอันดับแรกพักผ่อนให้เพียงพอ
ที่มีประโยชน์กับเรา
ครับ
รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็อย่าลืมรับประทานยาที่คุณหมอจัดไว้ให้และเสริมด้วยถั่งเช่า
ใช่ ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ไปตรวจอีกมาก
แล้วหมอว่าไงว่า
หมอบอกว่าก็มันก็ต้องเป็นอาการของโรคนี้อยู่แล้วแต่เราต้องดูแล
โอ้ย
อันนี้เรียกว่าเบาหวานได้ไหมเนี่ย
ตัวเอง ได้ค่ะหมอบอกอ้าวก็ปกติดีแล้วนี่ก็ลดยาลง
อืม
เหลือแค่มื้อเดียวตอนเช้า
จากน้ำตาลเท่าไหร่คะ
จากน้ำตาล
เกือบ300 ใช่ไหม
เกือบ 300
แล้วลงมาอยู่ที่
ลงมาก็เหลือ200กว่าคือน้ำตาลเนี่ยจะลดเร็วไม่ได้นะคะ
อ๋อค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่งั้นเดี๋ยวมันอ๋อเห
วูบเลยนะ
ใช่ 200กว่า
รอ
จะไม่ได้มีโอกาสไปหาหมออีกแล้วถ้าน้ำตาลลดเร็ว
ใช่มันจะวูบความดันก็ลดลง
อ๋อ แต่ที่แน่คือลดลงมา
ลดลงมา
โอเค
ค่อยๆไล่ลงมา
ค่อยๆลดลงมา
โอเค
ครับนะฮะผลตรวจออกมาก็เป็นที่น่าพอใจของคุณหมอด้วย
ใช่ ค่ะ
ใช่น้ำตาลความดันเป็นที่ปกติ
ก็ของคุณครูด้วย ความดันนี่ก็สำคัญนะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วก็ที่น่าดีใจก็คือว่าพอเขาดีขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ปกติ
ค่ะ
เขาก็เดินทางไปต่างประเทศนะ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เป็นโครงการของโรงเรียนที่ส่งไปดูงาน
อ่า
คือ
แล้วก็ไปต่างประเทศได
อันนี้ไงนี่ไง้
เดี๋ยวนี้ก็ไป
เชิดเฉิดฉ
คือเรื่อง
ต่างประเทศมา
าย
คือเรื่องของเรื่องตอนเราเป็นน่ะเราไปไหนไม่ได้จริงๆเราก็กลัวว่าจะไปเป็นภาระของคนอื่น
อ่า ครับ
ไปไหนได้ตลอดทำกิจกรรมได้ตลอด
เคสนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมอ่ะอวิลลี่กับใบเตย
ค่ะ
ค่
นะอย่าท
ครับ
ะ
รมานตัวเองอย่าเป็นภาระลูกหลานนะ